ยินดีต้อนรับสู่ Data แหล่งรวมแอปพลิเคชันเว็บสำหรับการทำงานด้านวิศวกรรม เตรียมพร้อมเพื่อทำให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพดาวน์โหลดแอปตอนนี้บน Android หรืออุปกรณ์ iOS ที่คุณมีและนำเครื่องมือวิศวกรรมที่ทรงพลังมาไว้ในมือคุณ มาสำรวจเกียร์เทรนสำหรับการจัดทำดัชนีเชิงอนุกรมในการคำนวณเครื่องกัด และตั้งค่าทุกอย่างเพื่อให้การจัดทำดัชนีเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ เริ่มต้นโดยการเลือกเกียร์เทรนสำหรับการจัดทำดัชนีเชิงอนุกรมในการคำนวณเครื่องกัด เริ่มต้นโดยการป้อนเกียร์ที่มีอยู่ พร้อมใช้งานกับอุปกรณ์หัวแบ่งของคุณ ในกรณีของฉัน ฉันมี 20 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 และ 100 และ 20 ตอนนี้ป้อนจำนวนฟันตัด เริ่มต้นด้วย 59 ในกล่องแรก ในกล่องที่ 2 กรุณาป้อนจำนวนฟันตัดเพิ่ม 1 หรือ 3 และลบ 1 หรือ 3 ตามต้องการ ดังนั้นที่นี่ฉันจะป้อน 60 คลิกส่งและดูมี 7 ตัวเลือกปรากฏขึ้น เลือกตัวเลือกที่เหมาะกับความต้องการของคุณที่สุด นี่คือวิธีการตั้งค่า เกียร์ขับถูกติดตั้งอย่างถูกต้องในสปินเดิลของแผ่นแบ่ง และเกียร์ที่ขับเคลื่อนถูกตั้งอยู่บนสปินเดิลของหัวแบ่ง เพิ่มเกียร์ไอเลอร์ 2 ตัวระหว่างเกียร์ขับและเกียร์ที่ขับเคลื่อนตามที่แสดงในภาพเพื่อให้การตั้งค่าเกียร์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณเพิ่ม 1 หรือ 3 ให้กับจำนวนฟันตัดให้วางเกียร์ไอเลอร์ 2 ตัวระหว่างเกียร์ขับและเกียร์ที่ขับเคลื่อน หากคุณตัดสินใจลดจำนวน 1 หรือ 3 ให้วางเกียร์ไอเลอร์ 1 ตัวอยู่ระหว่างนั้น อยากลองตัวอย่างอื่นไหม ให้ใส่หมายเลข 71 ลงในกล่องที่กำหนดสำหรับจำนวนฟันตัด และในกล่องที่ 2 ให้ใส่หมายเลข 70 สำหรับจำนวนฟันตัดที่ลดลง 1 จากนั้นคลิกส่ง และมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีก 3 ตัวปรากฏขึ้น ที่นี่ให้เพิ่มเกียร์ไอเลอร์ 1 ตัวระหว่างเกียร์ขับและเกียร์ที่ขับเคลื่อน เพื่อให้ได้การตั้งค่าที่ถูกต้อง ลองอีกครั้ง ใส่จำนวน 77 ในกล่องแรกและ 75 ในกล่องที่ 2 สำหรับจำนวนฟันตัดที่ลดลง 2 ตัว หลังจากคลิกส่งตัวเลือก 1 ตัวปรากฏขึ้น ครั้งนี้ให้เพิ่มเกียร์ไอเลอร์ 1 ตัวระหว่างเกียร์ขับหลัก และเกียร์ที่ขับเคลื่อนเพื่อการจัดตำแหน่งที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ใช้ระบบเกียร์ของ Engine Data สำหรับการคำนวณการจัดเรียงที่แตกต่างในเครื่องกัด มันน่าทึ่งมากที่เห็นการตั้งค่าเกียร์แต่ละตัวเข้าที่อย่างเป็นระเบียบทำให้การคำนวณการจัดเรียงที่ซับซ้อนรู้สึกง่าย และแม่นยำมากขึ้น